งาน ผมก็จะแต่งเพราะผมรัก ผมไม่เคยจะแต่งงานเพราะต้องการอะไรทั้งนั้น สำหรับผม ขอให้ผมได้อยู่กับคนที่ผมรักในวันข้างหน้า ถึงจะลำบากสักแค่ไหนก็ตาม ผมก็มีความสุข ผมรักคุณหวัน และผมก็มั่นใจว่าผมจะทำให้คนที่ผมรักมีความสุขได้ แต่งงานกับผมเถอะนะครับ ผมรักคุณหวัน และผมก็มั่นใจว่าผมจะทำให้คนที่ผมรักมีความสุขได้ แต่งงานกับผมเถอะนะครับ
วันนี้ จะให้เธอ คนเดียวหากแต่วันนี้ จะไม่เป็น เช่นเดิม อยากจะร้องไห้ ให้รัก ที่ช้ำ หัวใจแปรเปลี่ยนรวนเร วันนี้ จะไม่มี เธอเคียงหากแต่วันนี้ กลับไม่เป็นเหมือนเก่า ที่เคยร้องไห้เพราะรัก ที่เรา เหมือนเป็นดัง ฝันไป ฉากแห่งชีวิต ที่หมุนเวียนกันไป จะมีใครเลยที่เข้าใจตัวเรา ฉากแห่งความรัก
หวัน
หืม
หวันเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ทำไมทักดูหน้าตาไม่สนุกเลย
อืมไม่มีอะไรหรอกจ้ะ หวันเพียงแต่ หวันรู้สึกใจหายที่ต้องจากทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่ไป
อ๋อ อ่า นี่หวัน เมื่อวานนะคุณพ่อโทรบอกทักว่าได้รับรูปหวันที่ทักส่งไว้ให้แล้วล่ะ
รูปอะไรคะ
รูปหวันไงจ๊ะ ท่านได้ยินทักพูดถึงบ่อยๆก็เลยอยากเห็น แล้วรู้ไหมท่านพูดว่าไงบ้าง
ท่านว่ายังไงคะ
ท่านชมว่าหวันน่ารัก แล้วก็ชมทักด้วยว่าทักตาแหลม นี่ ตอนหวันกลับไปเมืองไทยหวันแวะไปหาท่านบ้างนะ ท่านอยากให้หวันไปดูบ้านที่ซื้อไว้ให้ทัก บ้านหลังเนี้ย คงใช้ตอนเราแต่งงานกัน แต่ในใจทักนะ ทักอยากได้บ้านหลังเล็กๆอยู่ชานเมืองมากกว่า มันเงียบดีออก หวันชอบแบบไหนนะจ๊ะ
ถ้าเคยคิดไหมคะว่า ชีวิตคนเราเนี่ย มันไม่มีอะไรแน่นอน
อ๋อ ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะจ๊ะ
เออ หวันเพียงแต่พูดเผื่อไว้นะคะ บางที เรา คือหวันหมายถึงว่า